สนับสนุนรายการโดย เมดิสปา ผลิตภัณฑ์อโรเมติกเฉพาะเพื่อผ่อนคลายทุกที่ทุกเวลา เวลาที่เราอยู่ในประเทศที่มีอุณหภูมิที่แปรปรวน อย่างเช่นร้อนจัดหรือว่าหนาวจัด โดยเฉพาะการมายืนอยู่บนสะพานแขวน ในอุณหภูมิที่หนาวจัดแบบนี้ทำให้รู้สึกปวดศีรษะหรือว่าปวดไมเกรนได้เช่นเดียวกัน วิธีง่ายๆ เพื่อช่วยบรรเทาอาการปวด ควรกลับมาอยู่ในสภาพห้องที่มีอุณหภูมิปกติ เท่ากับอุณหภูมิของร่างกาย และหาน้ำมันหอมระเหยที่สกัดจากเปปเปอร์มินต์หยดลงบนนิ้วมือ และถูให้แตกตัว ก่อนที่จะทาและนวดตามขมับ ใต้กกหู ต้นคอ และปลายจมูก ซึ่งจะทำให้เรารู้สึกสดชื่นมากยิ่งขึ้นค่ะ หากคุณผู้ชมต้องการข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 092 490 0081